สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับวีอีกแล้วนะคะใน B'fly lifestyle Willvy ตอนนี้เราอยู่นอกสถานที่กันอย่างนี้นะคะ เราอยู่กันในช่วง willvyreview นั่นเองนะคะ ตอนนี้เรามาอยู่ที่อ่า Chill Out Farm and Cafe นะคะ คือมาไกลมากๆ คือแบบถ้าคนไม่มีรถส่วนตัวน่าจะเดินทางมาลำบากพอสมควร และมันอยู่ในอาชินจูกุเลยนะคะ เป็นแลนด์มาร์คใหม่ที่เอามาถ่ายรูปกันอะไรอย่างเงี้ย ก็ตอนนี้กำลังถึงหน้าร้านแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ถึงร้านกันแล้วนี่นะคะทุกคน ก็คือมันเป็น feel แบบในสวนในฟาร์มอะไรอย่างเงี้ย เออ เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในร้านกัน วันนี้ที่เรามานะคะ เป็นวันอาทิตย์ก็คือแบบคนเยอะมากนะคะ คือแบบ เต็มที่คาเฟ่เลย ก็คือตอนนี้อะคือเป็นอะไรอะเป็น เขาให้เราไปนั่งในสวนเหรอหรือว่าเป็นห้อง อ๋อ เป็นห้องแอร์เหมือนกันนะคะทุกคน อืม อันนี้ก็เป็นพวกเมนูต่างๆนะคะทุกคน
สบายแข็งแรง แล้วสเปด
Chill Out Farm and Cafe นะคะ อันนี้เป็น passion fruit frappe นะคะทุกคน
ใช่ มันมีอยู่ร้านเดียวร้านจอสองปะล่ะขึ้นว่า
เฮ้ยเอ็นเอ็นห้าตัว
แก้วบนล่มเลยอ่ะ
ขึ้นว่าอะไรอะราคา
ใหญ่มาก
Pineapple เหรออันนี้นี่เป็นสตรอเบอรี่สมูทตี้นะคะทุกคน
โซดา
มันกิน
เชื่องหรือเปล่า
บุรกูล
อ่ะพี่แก้วพี่
สุปังนะจ๊ะ
เฮ้ยอร่อย
อันนี้อะไรนะซี่โครงใช่ปะ
ซี่โครงซี่โครง
ชีส
อืม อร่อยมาก
โหย้อนแสงมาก
เอาอร่อยอ่ะ
อืม
นี่ค่ะ
ใครอยากได้บ้าง
บุคคลที่ไม่มีของขวัญค่ะวันนี้ ให้ตัวเอง
ได้
ให้ตัวดัดให้ดัด
ค่ะ ให้ตัวเองค่ะ
อ่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้แม่
นางแก้วแบบ
ให้แม่จับฉลากชื่อก่อนว่าใครจะเป็นคนจับคนแรกให้แม่จับก่อน
ให้แม่จับ
ไม่ไหวดา ใช่ของไอ้ดาเป็น
ถ่าย
อ่ะ
สมพง
รูปหน่อย
ถ่ายรูปถ่าย
ษ์อ่ะ
ถ่ายรูปหน่อย
รูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย
เออถ่ายรูป
พี่วิวถ่ายรูปหน่อย
ตอนนี้เราทานข้าวกันเสร็จเรียบร้อยนะคะ แล้วก็มีการจับของคงของขวัญกันนะคะ ตอนนี้ก็เราไปถ่ายรูปกันกับดอกคอสมอสนะคะ ข้างหลังนี้ นี่เป็นทุ่งสีชมพูตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราติดตามภาพเลยนะคะ เดี๋ยวจะแปะไว้ให้ในคลิปนี้นะคะ แล้วก็ ในคาเฟ่มันก็เป็นฟาร์มจริงอะทุกคนแบบมีพืชปลูกพืชผักสวนครัวต่างๆ เมื่อกี้เราไปถ่ายรูปที่อ่า สวนคอสมอสมาน่าจะเป็นดอกคอสมอสมาถ้าพี่จำไม่ผิดเป็น garden นะคะ ตรงนี้ก็จะมีป้ายบอกมีกรงไก่มี minizoo นะคะ คาเฟ่อะไรก็รอให้เราไปกินข้าวกันมานะคะ อันนี้ก็จะเป็นฟาร์มกระต่ายนะคะทุกคน ก็จะมีแบบให้อาหารเป็ดนะคะทุกคน เป็ดหรือห่าน เป็ดกาบกาบ เป็นโซนกรงนกนะคะทุกคน
นัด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 
น้องนัทมาหันมาด้วยเห็นไหม
เออ นาลูกนาเออมา
คนนะอยู่นี่ บ้าง
ไม่น่า
แอปเปิลครับคุณลูกค้า
อันนี้น้องน้องน้องหมดเลยใช่ไหม
น้องๆหมายความว่า
หมายถึงว่ายังไม่โตเต็ม
ตัวเต็มที่แล้วครับ อันนี้เป็นวอลลาบี้ครับ
อ้าว
ใช่ครับ
อืม
ตระกูลจิงโจ้ครับเป็นพันธุ์แคระครับ
แฮะ เต่า น้องหมู ประมาณนี้นะคะทุกคนสำหรับอ่าร้านคาเฟ่นะคะ Chill Out Farm and Cafe นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้วีด้วยนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกิ๊งๆเป็นกำลังใจให้วีนะคะ เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย